ตอบไงถามจ่อง
ถือว่าโกหกแต่แรก
หมี
แบบให้ไพ่ตามกฎ
บี
เชื่อเขาได้เหรอ เราเล่น
ของสามแล้วสิ
อะไร อะไร
ป๋องสามแล้ว
ไม่อะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
มูขาเจ็ดอะ
เออ ดูพาวพี่พาวยังไม่ดื่ม
ลูกค้า
ไม่เป็นไร
เลย
รายหลักเลยเนี่ยกินอยู่คนเดียว
ไม่รู้ไม่ยุ่งเพราะว่าไม่ได้สอน
<laughs>
โซเชียลแห่แชร์คลิปไลฟ์สดก่อนเกิดเหตุนะคะของแฟนสาวของคิวพีนักแสดงหนุ่มค่ะที่พูดเตือนกลางไลฟ์นะคะเมื่อเห็นแฟนดื่มเครื่องดื่มประเภทหนึ่งมากเกินไปซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะในจำนวนหลายกระป๋องก่อนที่ภายหลังค่ะจะได้เกิดเหตุที่นักแสดงหนุ่มนะคะขี่เรือเจ็ตสกีประมาทด้วยความเร็วชนเข้ากับเรือหางยาวของชาวบ้านเป็นเหตุทำให้คนจมน้ำเสียชีวิตดับ2ราย นับได้ว่าเป็นเรื่องราวสะเทือนใจค่ะที่ผู้กระทำพฤติกรรมประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตอายุน้อยเกิดขึ้นอีกครั้งในสังคมไทยกับเคสที่เพิ่งจะเกิดไปเมื่อคืนนี้นะคะโดยเด็กหนุ่มคิวพีชินดนัยแซ่ลิมค่ะอายุ19ปีที่มีดีกรีเป็นถึงนักแสดงนะคะที่เคยเล่นซีรีส์วายวุ่นรักนักบิดได้พาแฟนสาวและคุณแม่แฟนนะคะซ้อน3เจ็ตสกีค่ะก่อนพุ่งชนเรือหางยาวที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณใกล้ท่าน้ำวัดบางกระเจ้านอกจังหวัดสมุทรปราการเมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของคืนวันที่ 17 สิงหาคมค่ะเป็นผลให้คุณลุงคนขับเรือนะคะแล้วก็ผู้หญิงที่โดยสารมาบนเรือค่ะจมน้ำเสียชีวิต และมีผู้บาดเจ็บอีก2รายค่ะเป็นหญิง2คนก็คือผู้โดยสารที่มากับเจ็ตสกีของคิวพีนั่นเองมีอาการบาดเจ็บฟกช้ำตามแขนขาและเจ็บปวดตามร่างกายค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะส่งโรงพยาบาลบางปะกอกสมุทรปราการซึ่งในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ค่ะ คิวพี นะคะเป็นผู้ขี่เจ็ตสกีกับแฟนสาวแล้วก็แม่ของแฟนค่ะโดยช่วงก่อนเกิดเหตุดังกล่าวนะคะ คิวพี และเพื่อนๆได้นำเรือเจ็ตสกีลงที่ซอย3จอมทองติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเอาลงไปทั้งหมด5ลำค่ะรวมทั้งหมด11คนนะคะโดยลำที่ คิวพี ขี่นะคะก็มีผู้โดยสารรวม3คนค่ะซึ่งรวมเขาด้วยนะคะขี่มาเรื่อยๆค่ะเพื่อไปทานอาหารที่ร้านในย่านพระประแดงแต่ระหว่างขากลับค่ะที่ คิวพี กับเพื่อนอีกลำหนึ่งนะคะขี่เจ็ตสกีค่ะกำลังจะกลับบ้านนะคะพอมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะค่อนข้างที่จะมืดค่ะประกอบกับเรือของคู่กรณีไม่มีไฟหรือว่าสัญญาณอื่นๆทำให้มองไม่เห็นเรือของคู่กรณีที่กำลังขับข้ามฟากมาจากอีกฝั่งนะคะซึ่งเพื่อนของ คิวพี ค่ะสามารถหักหลบทันแต่ว่า คิวพี หลบไม่ทันจึงเกิดเหตุการณ์พุ่งชนเรือลำดังกล่าวค่ะเนื่องจากว่าจังหวะที่เห็นก็คือระยะเมตรสุดท้ายแล้วมันเป็นระยะกระชั้นชิดจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเหตุการณ์แต่อย่างใดซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์หนุ่ม คิวพี ยอมรับว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่คาดคิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ลำดำเห็นเรือหางยาวที่ข้ามฟากมา เห็นมาก่อนแล้วเขาก็เห็นใกล้ๆเหมือนกันนะแต่เขาก็หลบทันแต่พอมาถึงตรงผมอ่ะผมมาแล้วผมมองไม่เห็นไงมาเห็นอีกทีก็คือระยะแบบเมตรเดียว แล้วประเด็นก็คือเรือเขาไม่มีไฟแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตเลยแบบไม่มันไม่เห็นจริงๆครับ มันก็เห็นก็คือระยะเมตรสุดท้ายก็คือค่อยเห็น ใช่ครับเพราะว่าไม่มีไฟกระชั้นชิดแล้วครับใช่ครับ
โดยหลังจากเกิดเหตุค่ะมีคนจมน้ำสูญหายนะคะนักดำน้ำค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่เพื่อค้นหาผู้สูญหายค่ะต่อมาในเวลา 3 นาฬิกาหรือว่าตี 3:06 นาทีค่ะของวันที่ 18 สิงหาคมนักดำน้ำได้ส่งสัญญาณพบร่างทั้งสองคนจมอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาและยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วทั้งสองคนค่ะโดยพบร่างบริเวณใกล้จุดที่พบกับเรือหางยาวนั่นเองในส่วนของ คิวพี และเพื่อนนะคะตำรวจจากสภ.พระประแดงค่ะได้เชิญตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดโดยเกี่ยวกับเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับท่านผู้ชมทำให้หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าคนขับเจ็ตสกีอยู่ในอาการมึนเมาหรือไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าและการขับเจ็ตสกีค่ะมีกฎหมายควบคุมการใช้ความเร็วไหมและการขับพุ่งชนเรือหางยาวจนทำให้คนพลัดตกจากเรือจมน้ำเสียชีวิตได้ขนาดนี้มาจากการที่ขับเร็วเกินไปหรือเปล่า เรื่องนี้ได้รับความสนใจจากสังคมเป็นจำนวนมากค่ะโดยไม่ต้องเดากันเลยนะคะว่ากระแสส่วนใหญ่เนี่ยพุ่งโจมตีไปที่นักแสดงหนุ่ม คิวพี อย่างแน่นอนจนทำให้เกิดแฮชแท็กชื่อของเขานะคะติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน X ค่ะมีผู้ใช้งานรายหนึ่งนะคะได้เผยคลิปสัมภาษณ์ของคุณพ่อ คิวพี ค่ะที่ได้เปิดใจกับทางไทยรัฐทีวีนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยตนก็ได้ขับเรือเจ็ตสกีไปทานข้าวกับลูกด้วยเหมือนกันแต่ว่าอยู่คนละลำหลังจากนี้ตนกับครอบครัวแล้วก็ คิวพี จะเดินทางไปกราบขอขมาทางฝั่งของญาติผู้เสียชีวิตรวมไปถึงครอบครัวของคนที่ได้รับบาดเจ็บด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมที่จะเยียวยาช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถและเมื่อนักข่าวถามว่าน้อง คิวพี นั้นขับเจ็ตสกีเป็นประจำหรือไม่คุณพ่อตอบว่าลูกขับเป็นประจำแต่ยืนยันได้เลยว่าทั้งพ่อ คิวพี และคนในครอบครัวไม่ใช่คนที่ขับเรือเร็วแต่อย่างใดส่วนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องขอโทษกับทางครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและผู้ที่เสียชีวิตอีกครั้ง ด้านเจ้าของเรือเจ็ตสกีค่ะซึ่งเป็นญาติกันกับ คิวพี นะคะก็ได้เผยค่ะว่าเมื่อวานนี้ คิวพี กับพวก 11 คนได้ขี่เจ็ตสกีจากดาวคะนองมากินข้าวที่บริเวณพระประแดงก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุยืนยันว่าน้อง คิวพี ไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่อย่างใดอีกทั้งเมื่อคืนนี้ก็ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วไม่พบขณะที่เพจดังอย่างเลสเกลนะคะได้ลงคลิปภาพกล้องวงจรปิดค่ะจากสถานที่ใกล้เคียงจุดเกิดเหตุนะคะจับภาพวินาทีที่เรือเจ็ตสกีของ คิวพี พุ่งชนเรือหางยาวของชาวบ้านนะคะเอาไว้ได้โดยเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าขณะที่เรือหางยาวกำลังขับข้ามแม่น้ำไปสักพักค่ะก็มีเจ็ตสกี2ลำนะคะขับมาค่อนข้างเร็วค่ะก่อนที่จะชนไปที่เรือหางยาวแบบเต็มๆเลยโดยหลังจากชนทันทีนะคะมีเสียงผู้ชายตะโกนขึ้นมาขอความช่วยเหลือด้วยความตกใจค่ะว่ามีคนจมน้ำ ทั้งนี้ค่ะเลสเกายังได้ลงภาพสตอรี่ IG ของนักแสดงหนุ่ม คิวพี นะคะโดยก่อนหน้าจะเกิดเหตุค่ะปรากฏภาพที่เจ้าตัวกำลังคร่อมขี่อยู่บนเจ็ตสกีนะคะแต่ว่าในมือค่ะถือกระป๋องบางอย่างคล้ายกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่และยิ่งเป็นการเพิ่มการพุ่งเป้านะคะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากการประมาทและการขาดสติเนื่องจากดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่ซึ่งแม้ว่าทางครอบครัวของ คิวพี นะคะจะออกตัวให้ว่าไม่ได้ดื่มแต่อย่างใดค่ะทั้งยังการันตีด้วยนะคะว่าผลการตรวจสอบเมื่อคืนค่ะไม่พบแอลกอฮอล์ในร่างกายเป็น 0% แต่ด้านชาวเน็ตค่ะก็ไม่ได้เชื่อตามนั้นนะคะเพราะว่าจากภาพสตอรี่ที่นักแสดงหนุ่มลงเองค่ะก็ชวนให้คิดไปในทางเดียวเลยก็คือต้องมีการดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนไม่มากก็น้อยนะคะแล้วข้อสงสัยในประเด็นนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะได้รับความกระจ่างแล้วหรือไม่ค่ะเมื่อแฟนสาววัย17ของ คิวพี เองนะคะมีคนค่ะได้อัดคลิปขณะที่เธอค่ะไลฟ์สดนะคะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สลดค่ะเอามาแฉลงนะคะช่วงที่เธอค่ะทำสีหน้าเป็นห่วงนะคะแล้วก็มีความกังวลค่ะก่อนที่จะพูดเตือนแฟนหนุ่มคล้ายว่าต้องการให้หยุดดื่มเครื่องดื่มประเภทหนึ่งเนื่องจากว่าดื่มในปริมาณที่มากเกินไปแล้วโดยแฟนสาวได้พูดว่าบีกระป๋อง3แล้วนะพี่พราวยังไม่ดื่มเลย
ตอบไงถามจ่องดู
ก็ถือว่าโกหกแต่แรก ขนาด
หมี
แบบให้ไพ่ตามกฎยังโกหก
บี
เชื่อเขาได้เหรอ เหรอเลยเหรอ
ของสามแล้วพี่
อะไร อะไร
ป๋องสามแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
วูขาเจ็ดอะ
เออ ดูพาวพี่พาวยังไม่ดื่ม
ลูกค้า
ไม่
เลย
ลูกค้ารายหลักเลยเนี่ยกินอยู่คนเดียว
เป็นไร ไม่รู้ ไม่ยุ่งเพราะว่าไม่ได้สอน
ขณะที่ข่าวช่อง 3 นะคะมีรายงานว่าลูกสาวของนายประยูรค่ะคนขับเรือหางยาวนะคะเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุค่ะจนถึงขณะนี้ฝ่ายคู่กรณียังไม่ได้มีการประสานติดต่อมาเพื่อขอโทษหรือพูดคุยด้านการเยียวยาช่วยเหลือค่ะตนเองนะคะก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดเนื่องจากว่ายังไม่มีเวลาเข้าไปพบกับตำรวจนะคะเพราะว่ากำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมประกอบพิธีทางศาสนาให้กับคุณพ่อนั่นเองแต่คาดว่าหากทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วจะเข้าไปแจ้งความกับคู่กรณีอย่างแน่นอนค่ะ เบื้องต้นยอมรับว่ามีความกังวลหากว่าจะต้องต่อสู้ทางคดีเพราะว่าตัวเองนั้นไม่มีทรัพย์สินสำหรับศพของคุณพ่อทางครอบครัวจะตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบางยางเป็นเวลา3วันก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจ เรียกได้ว่าโดนคนออกมาแฉยับเลยนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มคิวพีค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีคนขุดพฤติกรรมนะคะที่นักแสดงหนุ่มค่ะเคยมีข่าวฉาวนอกใจอดีตแฟนสาวด้วยเรื่องราวของคดีนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามกันค่ะท่านผู้ชมอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นทาง TOP DARA ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะและขอให้ผลของเรื่องนี้ออกมาอย่างยุติธรรมที่สุดค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ